ลองนึกภาพรถยนต์ที่มีทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน และมีกำลังมหาศาลจนรถซุปเปอร์คาร์ทุกคันในโลกดูช้าไปเลยเมื่อเทียบกัน นั่นคือสิ่งที่ Koenigsegg ทำได้สำเร็จด้วยมอเตอร์ Dark Matter รุ่นใหม่ของพวกเขา เมื่อ ซี อี โอ ของบริษัทเปิดตัวมันออกมามัน สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเครื่องยนต์ไฮบริดสุดล้ำที่ผสมผสานพลังงานจากเครื่องยนต์และไฟฟ้าเข้าด้วยกัน ทำให้รถมีอัตราเร่งราวกับจรวดชื่อของเครื่องยนต์นี้เองก็ยังคงเป็นปริศนา สสารมืดคือแรงที่มองไม่เห็นแต่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง Koenigsegg ได้เปิดเผยว่าเครื่องยนต์นี้มีน้ำหนักเพียง สามสิบเก้า กิโลกรัม แต่ให้กำลังมหาศาลถึง แปดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ลองจินตนาการดูสิ พลังระดับนี้หาได้ยากแม้แต่ในเครื่องยนต์ วี แปด ทั่วไป และนี่คือพลังที่มาจากมอเตอร์ขนาดเล็ก ไม่เพียงเท่านั้นแต่เมื่อรวมกับเครื่องยนต์แล้ว มอเตอร์นี้ยังทำให้ระบบไฮบริดของ Koenigsegg Gemera ทรงพลังมากจนรถสามารถทำความเร็วได้อย่างเหลือเชื่อในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ทีนี้คำถามก็เกิดขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์นี้น่ากลัวจนบริษัทอย่าง Tesla บิทและ Ferrari ต้องหวั่นไหว เทคโนโลยีลึกลับนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้จริงหรือไม่ คุณจะพบคำตอบได้ในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ดังนั้นอย่าลืมดูให้จบก่อนที่เราจะไปต่อในวิดีโอ โปรดกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นข่าวสารยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใหม่ของ Koenigsegg เรามาทำความเข้าใจเรื่องราวของบริษัทกันก่อนเพราะหลักฐานของแบรนด์นี้จะอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงสร้างความประหลาดใจให้กับโลกได้อย่างต่อเนื่อง Koenigsegg ไม่ใช่บริษัทผลิตรถยนต์ธรรมดาธรรมดามันคือความฝันที่เริ่มต้นจากโรงรถเล็กๆ และเติบโตขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากเด็กชายชาวสวีเดนชื่อคริสเตียน ฟอน โคเอนิกเซกที่ตัดสินใจตั้งแต่ยังเด็กว่าเขาจะสร้างรถยนต์ที่เร็วที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ในขณะที่เด็กคนอื่นๆกำลังเล่นของเล่นคริสเตียนกลับกำลังถอดชิ้นส่วนรถยนต์ เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้มันวิ่งเร็วได้ขนาดนั้น นั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขณะที่เขามีอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีคริสเตียนได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง Koenigsegg Automotive เอ บี เขาไม่มีทั้งงบประมาณมากมาย หรือทีมงานขนาดใหญ่ มีเพียงความฝัน และความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเป็นจริง ช่วงแรกๆเต็มไปด้วยความยากลำบากผู้คนต่างบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ เพราะการสร้างซูเปอร์คาร์เป็นเกมของบริษัทที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่คริสเตียนก็แน่วแน่ว่าถ้าคนอื่นทำได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้เขาจึงสร้างรถคันแรกของเขาคือ Koenigsegg ซี ซี ซึ่งได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้นในโรงรถของเขาเอง รถคันนี้มีสมรรถนะที่น่าทึ่งมากจนผู้คนตระหนักเป็นครั้งแรกว่าชายคนนี้ไม่ได้ล้อเล่นเขาจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ จริงๆ จากนั้นก็มาถึงรถยนต์รุ่น ซี ซี แปด เอส และ ซี ซี อาร์ ซึ่งเปลี่ยนประวัติศาสตร์ Koenigsegg ซี ซี อาร์ ได้รับตำแหน่งรถยนต์ที่เร็วที่สุด ในโลกในปี สองพันห้า ท้าทายรถยนต์อย่างบูเกติเวรอนโดยตรง จากจุดนี้เองความสนใจของทั่วโลกก็หันมาจับจ้องที่แบรนด์สวีเดนเล็กๆแบรนด์นี้ แต่ความคิดของคริสเตียนไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างรถเร็วเท่านั้นเป้าหมายของเขาคือการทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้ เขาต้องการนำเสนอเทคโนโลยีที่บริษัทอื่นๆ นึกไม่ถึงด้วยซ้ำวิสัยทัศน์นี้ จึงนำไปสู่การสร้างแชสซีแบบโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งทำให้รถมีน้ำหนักเบาและแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อจากนั้น ก็มาถึงเทคโนโลยีวาล์วอิสระ ซึ่งกำจัดเพลาลูกเบี้ยวออกจากเครื่องยนต์หมายความว่าวาล์วแต่ละตัวจะเปิดและปิดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และเป็นอิสระต่อกัน สิ่งนี้ช่วยเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง และลดมลพิษ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังเร่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า Koenigsegg ได้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่เครื่องยนต์เบนซินก็สามารถปฏิวัติได้ อีกแง่มุมที่น่าทึ่งของคริสเตียนฟอน Koenigsegg คือเขาออกแบบและผลิตทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์หรือการออกแบบตัวรถทุกอย่างล้วน ได้รับการพัฒนาในห้องปฏิบัติการของเขาเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมรถยนต์ Koenigsegg ทุกคัน จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรมที่สร้างสรรค์ด้วยมือรถยนต์อย่างเรเกอร์ เอเจอร์ ไอ เอส และเจสพิสูจน์ให้เห็นว่าบริษัทนี้ไม่ได้แค่สร้างรถเร็วเท่านั้นแต่ยังกำลังกำหนดอนาคตของเทคโนโลยีอีกด้วย จากนั้นก็มาถึงยุคที่โลกหันมาให้ความสนใจกับรถยนต์ไฮบริด และรถยนต์ไฟฟ้าทุกบริษัทเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับรถยนต์ไฟฟ้า แต่ Koenigsegg กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปพวกเขาประกาศว่าอนาคตไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่เป็นรถยนต์ไฮบริดอัจฉริยะ และวิสัยทัศน์นี้ได้ก่อให้เกิดเจเมรถไฮเปอร์คาร์สี่ที่นั่งที่เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นปัจจุบัน เมื่อโลกได้ยินชื่อ Koenigsegg พวกเขาไม่ได้นึกถึงแค่ความเร็วแต่ยังนึกถึงนวัตกรรมและหลักฐานล่าสุดของนวัตกรรมนี้ก็คือมอเตอร์สสารมืดของพวกเขา มอเตอร์ที่ผสานกับเครื่องยนต์ก่อให้เกิดระบบไฮบริดที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี่คือเรื่องราวของ Koenigsegg ชายผู้พิสูจน์ให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเมื่อความหลงใหลสติปัญญาและความกล้าหาญผสานกันคำว่าเป็นไปไม่ได้ ก็จะมีอยู่แต่ในพจนานุกรมเท่านั้น จุดกำเนิดของมอเตอร์สสารมืดเรื่องราวเบื้องหลังชื่อนี้ตอนนี้เรามาพูดถึงมอเตอร์ที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้งโลกกันเถอะ เครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg ก่อนอื่น เลยชื่อของมันก็ดูลึกลับแล้วสสารมืด เมื่อได้ยินคำเหล่านี้มันฟังดูเหมือนมาจากภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ แต่ในความเป็นจริง ความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ในทางวิทยาศาสตร์สสารมืดหมายถึงแรงที่มองไม่เห็น ซึ่งมีอยู่ทั่วทั้งจักรวาลแต่ไม่สามารถมองเห็นได้ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าประมาณ แปดสิบห้า ของจักรวาลประกอบด้วยสสารมืด ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่การมีอยู่ของมันส่งผลกระทบต่อทุกสิ่ง ในทำนองเดียวกัน Koenigsegg ตั้งชื่อเครื่องยนต์นี้ว่า Dark Storm เพราะมันมีรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดและเรียบง่าย แต่ภายในนั้นซ่อนพลังมหาศาลที่สามารถสั่นสะเทือนวงการยานยนต์ได้ทั้งโลกคริสเตียนฟอน Koenigsegg กล่าวเองว่าเป้าหมายของเขาคือการสร้างมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังเล็ก น้ำหนักเบาและประหยัดพลังงานมอเตอร์ที่สามารถปลดปล่อยความเร็วของซูเปอร์คาร์ได้ โดยไม่ล่าช้า และนี่คือจุดกำเนิดของสสารมืดมอเตอร์ตัวนี้ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อขนาดของมันเทียบเท่ากับกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่ง แต่พลังของมันนั้นมหาศาลเสียจนแม้แต่เครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดก็ยังต้องอาย ทีนี้มาดูสเปคที่แท้จริงของมันกันดีกว่า ซึ่งจะทำให้ทุกคนต้องตะลึงมอเตอร์ตัวนี้หนักเพียง สามสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น ใช่แล้วคุณได้ยินถูกต้องแล้วน้ำหนักเพียง สามสิบเก้า กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่มีกำลังถึง แปดร้อย แรงม้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นิวตันเมตร และมีปะ ลองนึกภาพดูสิเครื่องยนต์หนัก ห้าร้อย กิโลกรัม ให้กำลังได้มากขนาดนี้ แต่มอเตอร์ตัวเล็กๆนี้กลับมีกำลังมหาศาล คำถามก็คือวัตถุที่เบาขนาดนี้สร้างกำลังได้มากขนาดนี้ได้อย่างไร ความลับอยู่ที่การออกแบบซึ่งเรียกว่าการออกแบบฟลักซ์แกน หก เฟส โดยทั่วไปแล้วมอเตอร์จะทำงานบนการออกแบบฟลักซ์รัศมี ซึ่งแม่เหล็กและขดลวดจะหมุนเป็นวงกลม แต่ในระบบฟลักซ์ตามแนวแกนทุกอย่างถูกจัดวางในรูปทรงแผ่นดิสแบนราบ ซึ่งหมายความว่ากระแสไฟฟ้าไหลตรงและรวดเร็ว ข้อดีของการออกแบบนี้คือการสูญเสียพลังงานน้อยที่สุด และพลังงานถูกแปลงเป็นแรงโดยตรง ดังนั้นเมื่อมอเตอร์นี้ทำงานมันจะให้แรงบิดทันที ซึ่งหมายความว่ารถจะเร่งความเร็วทันทีที่เหยียบคันเร่ง นอกจากนี้มอเตอร์นี้ยังทำงานด้วยระบบขดลวด หก เฟส ซึ่งทำให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่ราบรื่นและสมดุลอย่างยิ่ง การออกแบบ หก เฟส หมายความว่าแม้ว่า หนึ่ง หรือ สอง เฟส จะทำงานผิดปกติ ส่วนที่เหลือของมอเตอร์ก็ยังคงทำงานต่อไปได้ โดยไม่หยุดชะงักนี่คือเหตุผลที่มอเตอร์สสารมืด ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังมีความน่าเชื่อถืออีกด้วย Koenigsegg ได้ติดตั้งระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว เพื่อป้องกันความร้อนสูงเกินไปแม้ ในระดับกำลังสูงเช่นนี้ และประสิทธิภาพของมันก็ยอดเยี่ยมมาก จนเกือบทุกหน่วยไฟฟ้าถูกแปลงเป็นพลังงาน ที่ใช้งานได้ทำให้ไม่มีพลังงานสูญเปล่านี่คือเหตุผลที่การส่งกำลังของมอเตอร์ดาร์กแมทเทอร์ให้ความรู้สึกเหมือนจรวด ลองนึกภาพน้ำหนัก สามสิบเก้า กิโลกรัมกำลัง แปดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นาโนปาสคาล มอเตอร์ตัวนี้ทรงพลังราวกับพายุไฟฟ้านี่คือเหตุผลที่ Koenigsegg นำมาใช้ในไฮเปอร์คาร์ไบริดรุ่นใหม่ Gemera โดยทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้า ลิตร เมื่อทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันรถยนต์คันนี้จะเร่งความเร็วได้อย่างเหลือเชื่อจนแม้แต่รถที่จอดอยู่บนพื้นถนนก็ยังรู้สึกเหมือนกำลังบินอยู่ มอเตอร์สสารมืดได้พิสูจน์แล้วว่าอนาคตของรถยนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังงานจากแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับระบบไฮบริดอัจฉริยะที่สามารถสร้างพลังงานได้มากขึ้นในพื้นที่ที่เล็กลง ชื่อสสารมืดไม่ใช่แค่คำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการบ่งบอกว่าพลังที่แท้จริงนั้น ซ่อนอยู่ภายในไม่ได้ปรากฏให้เห็นบนพื้นผิวเสมอไป การปฏิวัติไฮบริดความมหัศจรรย์ของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าตอนนี้เรามาพูดถึงความมหัศจรรย์ที่ทำให้ทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกต้องตะลึง การปฏิวัติไฮบริดของ Koenigsegg ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่บริษัทอื่นๆ มุ่งเน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียว Koenigsegg ประกาศว่าอนาคตไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่เป็นรถยนต์ไฮบริดอัจฉริยะ และผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวิสัยทัศน์นี้ก็คือรถซูเปอร์คาร์ Koenigsegg Gemera ซึ่งบริษัทได้ผสานเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันในลักษณะที่สร้างจักรวาลแห่งสมรรถนะใหม่ขึ้นมา ในรถรุ่น Gemera Koenigsegg ได้สร้างระบบขับเคลื่อน สอง แบบแบบแรกคือเครื่องยนต์ สาม สูบขนาด สอง ลิตร ที่เรียกว่ายักษ์ใจดีตัวเล็ก ชื่ออาจฟังดูเหมือนเรื่องตลกแต่พละกำลังของมันนั้นมหาศาลอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ขนาดเล็กนี้เพียงอย่างเดียว ก็ให้กำลังประมาณ หกร้อย แรงม้าแล้ว และยังมีคู่หูตัวใหม่ คือมอเตอร์สสารมืด ซึ่งสามารถให้กำลังถึง แปดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกันกำลังรวมจะสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แรงม้า ลองนึกภาพพลังทั้งหมดนี้ในรถไฮเปอร์คาร์สำหรับครอบครัวสี่ที่นั่งดูสิระบบทั้งหมดของ Koenigsegg นั้นอาศัยความมหัศจรรย์ของเครื่องยนต์และมอเตอร์เป็นหลัก มอเตอร์ Dark Matter ขับเคลื่อนเพลาหลังและล้อหลังในขณะที่เครื่องยนต์ขับเคลื่อนเพลาหน้าและล้อหน้า นั่นหมายความว่ากำลังจะถูกส่งมาจากทั้งสองด้าน ซึ่งเรียกว่าระบบไฮบริดขับเคลื่อนสี่ล้อข้อดีของระบบนี้คือเมื่อคุณเหยียบคันเร่ง มอเตอร์จะให้แรงบิดคล้ายกับมอเตอร์ไฟฟ้าทันที และเครื่องยนต์จะคอยสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้มั่นใจได้ว่าพลังงานจะไม่หมด หากคุณกำลังเดินทางไกลเครื่องยนต์ จะชาร์จแบตเตอรี่อย่างต่อเนื่องหมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางอีกต่อไป และหากคุณต้องการขับขี่อย่างสงบในเมืองรถจะวิ่งได้อย่างราบรื่น และไร้เสียงรบกวนด้วยพลังจากมอเตอร์เพียงอย่างเดียว นี่คือความงดงามที่แท้จริงของเทคโนโลยีไฮบริดพลังงานทันที และระยะทางไกล Gemera ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วย เครื่องยนต์ของรถคันนี้ไม่ได้ใช้แค่เพียงน้ำมันเบนซินเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้เอทานอล เมทานอล หรือเชื้อเพลิงชีวภาพ อี แปดสิบห้า ได้อีกด้วยทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นหมายความว่า Koenigsegg ไม่เพียงแต่สร้างเส้นทางใหม่แห่งความเร็วแต่ยังก้าวไปสู่ความยั่งยืนอีกด้วย ทีนี้มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างระบบไฮบริดนี้แรงจัดมาก Koenigsegg อ้างว่า Gemera สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ กิโลวัตต์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้า วินาที และมีความเร็วสูงสุดมากกว่า สี่ร้อย กิโลวัตต์ทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวเครื่องยนต์ให้กำลังอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่มอเตอร์ให้แรงบิดทันที Koenigsegg ได้ผสานระบบไฮบริดนี้เข้ากับเทคโนโลยีพิเศษ ที่เรียกว่า Light Speed Transmission ระบบส่งกำลังนี้ทำงานได้เร็วมากจนคุณแทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยมันช่วยให้รถวิ่งได้อย่างราบรื่นในทุกความเร็วและการส่งกำลังก็ไม่สะดุดที่จริงแล้วด้วยระบบทั้งหมดนี้ Koenigsegg ได้พิสูจน์แล้วว่าการคิดว่าเทคโนโลยีไฮบริดเป็นเพียงแค่มิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือประหยัดน้ำมันนั้นเป็นความคิดที่ผิดเมื่อใช้งานอย่างถูกต้องระบบไฮบริดสามารถกลายเป็นขุมพลังสมรรถนะสูงอย่างแท้จริงและนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำกับ Gemera Koenigsegg กล่าวว่าพวกเขาไม่ได้ออกแบบระบบนี้สำหรับไฮเปอร์คาร์เท่านั้นแต่เป็นพิมพ์เขียวสำหรับรถยนต์สมรรถนะสูงทุกคันในอนาคตลองจินตนาการดูว่าถ้าเทคโนโลยีนี้สามารถนำมาใช้ในรถยนต์ทั่วไปได้ในอนาคตแม้แต่รถแฮชแบ็กขนาดเล็กก็อาจมีสมรรถนะราวกับจรวดได้นี่คือความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมการออกแบบที่กระทัดรัด และระบบระบายความร้อนทีนี้คำถามก็เกิดขึ้นว่าทำไมมอเตอร์ขนาดเล็กที่สร้างกำลังมหาศาลถึง แปดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรถึงไม่ร้อนขึ้นเพราะโดยปกติแล้วเมื่อเครื่องจักรสร้างกำลังมากขนาดนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่แท้จริงของ Koenigsegg อยู่ตรงนี้พวกเขาออกแบบมอเตอร์นี้ให้ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังคงความเย็นและทนทานอีกด้วยมอเตอร์ Dark Matter มีดีไซน์ที่กระทัดรัดมากหมายความว่าขนาดของมันเล็กมาก แต่เทคโนโลยีภายในนั้นมีความหนาแน่นและล้ำหน้ามาก ระบบนี้ใช้ขดลวดทองแดงที่เรียงตัวกันอย่างหนาแน่น เพื่อหมุนกระแสไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ไม่มีพลังงานส่วนใดสูญเปล่า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดเหล่านี้จะร้อนขึ้น Koenigsegg ได้ติดตั้งระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวไว้รอบๆขดลวดเหล่านั้น เพื่อควบคุมอุณหภูมิทุกวินาที ในระบบนี้ของเหลวหล่อเย็นชนิดพิเศษ จะไหลเวียนอยู่ภายในมอเตอร์ และระบายความร้อนออกไปทันทีข้อดีของระบบนี้คือ ไม่ว่ามอเตอร์จะทำงานเต็มกำลังนานแค่ไหน ก็จะไม่ร้อนเกินไปนี่คือเหตุผลที่มอเตอร์สสารมืดสามารถให้ประสิทธิภาพความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดชะงัก และเนื่องจากดีไซน์ของมันเป็นเหมือนแผ่นดิสแบนแบนดีไซน์แบบไหลตามแนวแกนทำให้ทั้งอากาศและของเหลวมีพื้นที่ไหลเวียนมากขึ้น ส่งผลให้การระบายความร้อนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษคือขนาดที่กระทัดรัด ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของมอเตอร์นี้ เนื่องจากมีน้ำหนักเพียง สามสิบเก้า ตันเบาเหมือนกิ่งไม้ จึงใช้พื้นที่ภายในรถน้อยมาก การออกแบบเช่นนี้ทำให้วิศวกรของ Koenigsegg มีพื้นที่เหลือสำหรับชิ้นส่วนอื่นๆ เช่นแบตเตอรี่ระบบส่งกำลังหรือโครงสร้างตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่งผลให้รถมีน้ำหนักโดยรวมเบาและอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือเหตุผลที่รถ Koenigsegg ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังมีความเสถียรและสมดุลที่ดีอีกด้วย Koenigsegg ใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเช่น อลูมิเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์สำหรับมอเตอร์ Dark Matter ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนได้อย่างมาก นั่นหมายความว่าประสบการณ์การขับขี่ภายในรถจะราบรื่นและเงียบอย่างเหลือเชื่อ ลองนึกภาพดูสิมอเตอร์ที่ทรงพลังขนาดนี้แต่กลับทำงานได้ โดยปราศจากเสียงความร้อน หรือการสั่นสะเทือน มันให้ความรู้สึกราวกับเวทมนต์และความมหัศจรรย์นี้เองที่ Koenigsegg เรียกว่าความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรม ทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างมอเตอร์ และเครื่องยนต์นี้นั่นก็คือความเร็วของรถยนต์ Koenigsegg กัน มอเตอร์ Dark Matter ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในรถ Koenigsegg Gemera และมันได้พลิกโฉมวงการยานยนต์อย่างแท้จริง Gemera เป็นไฮเปอร์คาร์สี่ที่นั่ง แต่สมรรถนะของมันนั้นเหนือชั้นราวกับจรวดเมื่อเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้า ลิตร และมอเตอร์ Dark Matter ทำงานร่วมกันรถคันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้า วินาที ใช่แล้วคุณอ่านไม่ผิดหรอก หนึ่งจุดเก้า วินาทีเท่านั้น มอเตอร์ไซค์บางรุ่นยังทำความเร็วได้ไม่ถึงขนาดนี้ เลยด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้น ความเร็วสูงสุดของ Gemera ยังเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันก็มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่เพียงแค่บนถนนตรงๆเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสภาพการขับขี่ในชีวิตจริงด้วย การทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ช่วยให้รถทรงตัวได้ดีบนทุกโค้งและทุกสภาพถนนเพราะเมื่อเครื่องยนต์ให้กำลังมอเตอร์ก็จะให้แรงบิดสนับสนุนทันทีทำให้ไม่มีอาการหน่วงให้เห็น Koenigsegg ได้นำแนวคิดมอเตอร์นี้ไปใช้กับซูเปอร์คาร์รุ่นอื่นๆ เช่น Jesko และ Regrau และผลลัพธ์ก็เหมือนกันเสมอ ขีดจำกัดความเร็วใหม่ใน Jesko เมื่อพลังของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังขั้นสูงผสานกันการเร่งความเร็วจึงรวดเร็วจนผู้ขับขี่รู้สึกถึงแรง G โดยพื้นฐานแล้วมอเตอร์ Dark Matter ไม่ได้ทำให้รถยนต์ Koenigsegg เร็วขึ้นเท่านั้นแต่ยังตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นและชาญฉลาดขึ้นอีกด้วย ตอนนี้ผู้ขับขี่ไม่ต้องรอให้พลังงานมาถึงเพียงแค่เหยียบคันเร่งรถก็พุ่งทะยานออกไป และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือแม้จะมีสมรรถนะสูงขนาดนี้ แต่เครื่องยนต์นี้กลับประหยัดพลังงานอย่างเหลือเชื่อ หมายความว่าได้กำลังมากขึ้น โดยใช้พลังงานน้อยลงรถยนต์อย่างจึงเรพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบไฮบริดไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย Koenigsegg ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เมื่อวิทยาศาสตร์ การออกแบบและความมุ่งมั่นมาบรรจบกัน ไม่มีอะไร ที่เป็นไปไม่ได้ลองเปรียบเทียบกับ Tesla BYD และ Rimac ดูสิใครนำหน้าใครตามหลัง ทีนี้มาดูส่วนที่น่าสนใจกันเมื่อมอเตอร์สสารมืดของ Koenigsegg จะไปแข่งขันกับบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก Tesla BYD และ Rimac บริษัททั้ง สาม นี้ครองตลาดเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า และสมรรถนะสูงในปัจจุบัน แต่เมื่อ Koenigsegg ก้าวเข้ามาทุกคนก็ตระหนักว่าบริษัทนี้ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตรถยนต์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ด้านวิศวกรรมด้วย ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจกันว่าใครนำหน้า และใครตามหลังเริ่มจาก Tesla เสียก่อนมอเตอร์ไฟฟ้าของ Tesla ขึ้น ชื่อเรื่องประสิทธิภาพและความเรียบง่าย ระบบมอเตอร์ สาม ตัวใน Tesla Model S Plaid ให้กำลังประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ แรงม้า และรถคันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สอง วินาทีมอเตอร์ของ Tesla ส่วนใหญ่ ใช้เทคโนโลยีมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร ซึ่งให้ความสมดุลที่ดีระหว่างกำลังและประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามมอเตอร์ Dark Matter ของ Koenigsegg นั้น อยู่ในระดับที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในขณะที่มอเตอร์ของ Tesla มีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัม มอเตอร์ของ Koenigsegg มีน้ำหนักเพียง สามสิบเก้า กิโลกรัม แต่ให้กำลังถึง แปดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งหมายความว่าหากนำมอเตอร์ของ Tesla ไปใช้ในการแข่งขันมอเตอร์ Dark Matter จะให้กำลังเกือบเท่ากันแต่มีน้ำหนักเพียงครึ่งเดียว นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรม ทีนี้เรามาพูดถึง BYD กันบ้าง BYD เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือระบบแบตเตอรี่ Blade ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่ปลอดภัย และทนทานที่สุด ในโลกรถยนต์ BYD อย่างเช่น B C Auto สาม และ Dolphin นั้นยอดเยี่ยมในแง่ของกำลัง และระยะทางแต่จุดเน้นของพวกเขาคือตลาดมวลชน นั่นหมายถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงสำหรับผู้คนจำนวนมาก ในทางกลับกัน Koenigsegg ดำเนินงานในระดับที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงคือจุดสูงสุดของความหรูหรา และนวัตกรรม มอเตอร์ของ BYD ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพและความทนทาน ในขณะที่มอเตอร์ Dark Matter ของ Koenigsegg ออกแบบมาเพื่อสมรรถนะล้วนๆ นั่นหมายความว่าในขณะที่ BYD คิดถึงการขับขี่ได้ไกลหลายไมล์ Koenigsegg กลับคิดถึงการเร่งความเร็วในเวลาไม่กี่วินาที ทีนี้มาพูดถึง Rimac ซึ่งปัจจุบันเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุด ระหว่าง Tesla และ Koenigsegg กันบ้าง รถยนต์ไฟฟ้า Rimac Nevera ได้รับการยกย่องว่าเป็นไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลก มันมีมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวที่ให้กำลังรวม หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบสี่ แรงม้า และสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดแปดห้า วินาที ประสิทธิภาพนี้อาจดูเหนือกว่าสสารมืด แต่สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือมอเตอร์แต่ละตัวของ Rimac นั้น มีน้ำหนักมาก และน้ำหนักรวมของระบบทั้งหมดนั้นหลายร้อยกิโลกรัม ในทางตรงกันข้ามมอเตอร์ Dark Matter ของ Koenigsegg เพียงอย่างเดียว ก็ให้กำลังถึง แปดร้อย แรงม้าแล้ว และเมื่อผสานกับเครื่องยนต์ วี แปด กำลังโดยรวมของ Gemera ก็เทียบเท่ากับ Rimac แต่มีน้ำหนักเพียงครึ่งเดียว และมีดีไซน์ที่กระทัดรัดกว่ามาก ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของ Koenigsegg ในที่นี้คือการออกแบบเฟสแบบแกนหมุน หก เฟส เทคโนโลยีนี้ไม่มีใน Tesla หรือ Rimac Tesla ยังคงใช้มอเตอร์แบบฟลักซ์รัศมี ซึ่งมีรูปทรงกระบอก Rimac ก็ใช้มอเตอร์แม่เหล็กถาวรแบบดั้งเดิม เพื่อให้ได้แรงบิดสูงเช่นกัน แต่มอเตอร์แบบฟลักซ์แกนของ Koenigsegg นั้นสร้างขึ้นในรูปแบบแผ่นเรียบ ซึ่งมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและประหยัดพลังงานมาก นั่นหมายความว่าในขณะที่มอเตอร์ของบริษัทอื่นๆ มีขนาดใหญ่ และหนักมอเตอร์ของ Koenigsegg นั้นเล็กเบา และตอบสนองได้อย่างรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อนอกจากนี้ ในด้านระบบระบายความร้อนและความทนทาน Koenigsegg ก็ยังเหนือกว่าเช่นกันทั้ง Tesla และ Rimac ต่างใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวขั้นสูงในมอเตอร์ของตน แต่ Koenigsegg ได้นำขดลวดทองแดงที่จัดเรียงอย่างแน่นหนา และระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบสองช่องทางมาใช้ในมอเตอร์ Dark Matter ซึ่งสามารถระบายความร้อนได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที นี่คือเหตุผลที่มอเตอร์ไม่ร้อนเกินไปไม่ว่าจะใช้งานเต็มกำลังนานแค่ไหนก็ตามรถยนต์ BYD และ Tesla ผลิตขึ้น เพื่อการผลิตจำนวนมาก ซึ่งหมายความว่าพวกเขามุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพและการควบคุมต้นทุน ไม่ใช่สมรรถนะสูงสุดเป้าหมายของ Koenigsegg ไม่ใช่การผลิตจำนวนมาก แต่เป็นการผลักดันขีดจำกัดให้สูงขึ้น นั่นคือเหตุผลที่มอเตอร์ Dark Matter ถูกสร้างขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับไฮเปอร์คาร์อย่าง Gemera ซึ่งทุกส่วนประกอบได้รับการทดสอบจนถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นหากเราเปรียบเทียบกัน Tesla โดดเด่น ในด้านประสิทธิภาพ และการเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้น BYD เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมแบตเตอรี่ และราคาที่เข้าถึงได้ Rimac เป็นผู้นำด้านอัตราเร่งด้วยไฟฟ้าล้วนแต่ Koenigsegg อยู่แถวหน้าของความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรม และการปฏิวัติระบบไฮบริด ความยอดเยี่ยมที่แท้จริงของมอเตอร์ Dark Matter ของ Koenigsegg อยู่ที่การนิยามใหม่ของระบบไฮบริด ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ต่างเลิกใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือหัน ไปใช้ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบแล้ว แต่ Koenigsegg กลับผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันเพื่อสร้างระบบอัจฉริยะขั้นสูงที่ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังฉลาด และมีประสิทธิภาพอีก ด้วยวิสัยทัศน์ ในอนาคตแผนแม่บทของ Koenigsegg ปี สองพันสามสิบ ตอนนี้เรามาตอบคำถามที่อยู่ในใจของคนรักรถทุกคน กันดีกว่าอนาคตของ Koenigsegg จะเป็นอย่างไร บริษัทต้องการเปลี่ยนไปใช้ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หรือต้องการพัฒนาเทคโนโลยีไฮบริดให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีกเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ในแบบง่ายๆกัน Koenigsegg Koenigsegg เป็นผู้นำเทรนด์มาโดยตลอดไม่ใช่ผู้ตามเทรนด์ในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังเลือกระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน ผู้ก่อตั้ง Koenigsegg อย่างคริสเตียน ฟอน Koenigsegg กล่าวว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่การกำจัดเครื่องยนต์ แต่เป็นการทำให้มันดีขึ้น คำกล่าวนี้สรุปวิสัยทัศน์ทั้งหมดของเขาได้เป็นอย่างดี เขาเชื่อว่าอนาคตของรถยนต์จะไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่จะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีไฮบริดอัจฉริยะที่ซึ่งเครื่องยนต์และมอเตอร์จะผสานพลังกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อมอบสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบแผนแม่บทของ Koenigsegg สำหรับปี สองพันสามสิบ ก็คือการพัฒนาระบบไฮบริดให้ล้ำหน้ากว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ พวกเขาเชื่อว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือระยะทางวิ่ง และเวลาในการชาร์จ นี่คือเหตุผลที่ Koenigsegg สร้างไฮเปอร์คาร์ไบริดอย่าง Gemera ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้เท่านั้น แต่ยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่โดยใช้เครื่องยนต์ได้อีกด้วย ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงหมด และจะมีพลังงานอย่างต่อเนื่องแนวทางของ Koenigsegg นั้นแตกต่างออกไปเล็กน้อย พวกเขาไม่เชื่อว่าเครื่องยนต์นั้นล้าสมัยแล้ว คริสเตียนกล่าวว่าเครื่องยนต์ไม่ได้กำลังจะตายแต่มันกำลังพัฒนาดังนั้น ทีมของเขาจึงกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ที่สามารถใช้เชื้อเพลิงได้เช่นเชื้อเพลิงชีวภาพ เอทานอลและเมทานอลเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพไว้ได้ นี่คือเหตุผลที่ทิศทางของ Koenigsegg สำหรับปี สองพันสามสิบ มุ่งเน้นไปที่สมรรถนะที่ยั่งยืนความเร็วและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พวกเขายังเชื่อว่าก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งสำคัญคือผู้คนต้องเข้าใจถึงพลังและความรู้สึกของเครื่องยนต์ Koenigsegg จึงรับประกันว่าประสบการณ์การขับขี่จะยังคงสนุกสนานในทุกรุ่น พวกเขาเชื่อว่าอนาคตของรถยนต์จะไม่สมบูรณ์ หากปราศจากการผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นและเทคโนโลยี ทีนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีกันบ้าง ภายในปี สองพันสามสิบ Koenigsegg ตั้งเป้าที่จะสร้างระบบไฮบริดที่ทรงพลัง และน้ำหนักเบาที่สุดในโลก โดยการผสมผสานมอเตอร์ Dark Matter และเทคโนโลยีเครื่องยนต์วาล์วอิสระเข้าด้วยกัน วิสัยทัศน์ของพวกเขาคือการสร้างรถยนต์ที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นประหยัดพลังงาน และเร่งความเร็วได้ โดยไม่มีความล่าช้า Koenigsegg ก็ไม่ได้มองข้ามรถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ ในทศวรรษหน้าเช่นกันคริสเตียนฟอนโคเอนิกเซกกล่าวในการสัมภาษณ์ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธรถยนต์ไฟฟ้า แต่เราจะนำมาใช้เมื่อมันพิสูจน์ได้ว่าเหนือกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างแท้จริง นี่หมายความว่าพวกเขาจะไม่รีบร้อนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแต่จะรอจนกว่าเทคโนโลยีจะเอื้ออำนวยให้พวกเขาสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบได้ คริสเตียนฟอนเคอนิกเซกกล่าวว่ารถยนต์ของเราจะไม่เพียงแค่เร็วเท่านั้น แต่ยังฉลาดอีกด้วย เครื่องยนต์และมอเตอร์จะสื่อสารกัน นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการขับขี่ในอนาคต ดังนั้นแผนแม่บทปี สองพันสามสิบ ของ Koenigsegg จึงไม่ใช่แค่การตามกระแสรถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นการสร้างเส้นทางใหม่ที่สมรรถนะประสิทธิภาพและความยั่งยืนอยู่ร่วมกัน พวกเขาไม่ได้มองว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่เป็นการพัฒนาระบบไฮบริดอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบต่างหาก ดังนั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังเปลี่ยนไปใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ Koenigsegg น่าจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องยนต์สันดาปภายในกับความชาญฉลาดของพลังงานไฟฟ้า และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ ทั่วโลก Koenigsegg ไม่ได้แค่สร้างรถยนต์ แต่พวกเขาสร้างวิศวกรรมแห่งอนาคต และพวกเขากำลังทำมันในวันนี้ก่อนที่คุณจะดูวิดีโอต่อโปรดกดติดตามช่อง เพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรก ที่ได้ชมวิดีโอเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าทึ่งแบบนี้อีกมากมาย